สวัสดีครับน้องๆ พี่ปั้นเองนะ แล้วก่อนจะไปดูคลิปติวนะ ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆ แล้วถ้าพร้อมกันแล้วไปติวกันเลย
สวัสดีครับน้องๆทุกคนมาพบกับอาจารย์ขลุ่ยอีกครั้งแล้วนะครับในวิชา TPAT หนึ่ง กับ part เชาวน์ไทยนะ วันนี้เราจะมาตะลุยโจทย์กันอีกสัก สาม ข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องการอ่าน ซึ่งวิชาเกี่ยวกับการอ่านเนี่ยครับมันเป็นส่วนสำคัญมากๆสำหรับการที่จะคัดเลือกบุคลากรในทางวิทย์สุขภาพพวกนี้นะคนที่ทำงานด้านนี้จะต้องมีความสามารถในการจับใจความ เพราะว่าน้องต้องอ่านหนังสือเยอะมากๆเลยในแต่ละเทอมในแต่ละวิชาเนาะฉะนั้นวันนี้เรามาฝึกกันฝึกอ่านให้เร็วให้ทันแล้วก็ให้ถูกด้วยนะอ่ะเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งถามว่าอะไรเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่ปกติใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเขาจะขีดเส้นใต้ไว้เพื่อให้เราอ่านชัดเจนนะว่ามันไม่ใช่ความคิดของผู้เขียนในข้อความต่อไปนี้นะ คือมันเป็นลักษณะของการเขียนข้อความในเรื่องของการ reunion มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนเก่าเขามาพบกันในงานเลี้ยงรุ่นงานหนึ่งเนาะอ่ะเรามาดูใจความสำคัญของแต่ละเรื่องกันนะ โจทย์แบบนี้ก่อนที่เราจะอ่านบทความ เมื่อเราถามเรื่องของความคิด แนวคิด หรือว่าประเด็นสำคัญในบทความ แนะนำว่าเทคนิคคืออ่าน choice ก่อนก็จะดีกว่าเนาะอ่ะทุกคนลองอ่าน choice ก่อนแล้วค่อยทำนะครับ แต่เดี๋ยวพี่จะเริ่มทำเลยนะ โจทย์บอกว่าเพื่อนที่มาพบในงานเลี้ยงรุ่น แม้วัยและสภาพร่างกายเปลี่ยนไปบ้าง แสดงว่าตอนนี้น่าจะแก่ขึ้นนะ เออแต่ในความรู้สึกก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่า young at heart ก็คือใจยังเด็กอยู่ไม่เปลี่ยนนะครับเขาบอกว่าทุกคนมีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเอง มีหลายคนนะชีวิตก็แตกต่างกันไปเนาะ บางคนสำเร็จมาก บางคนสำเร็จน้อยเห็นไหม ล้มเหลวก็มีอ่ะบางคนดี บางคนไม่ดี ที่ยังดิ้นรนต่อสู้อุปสรรคก็มีเหมือนกันนะครับ แสดงว่าชีวิตก็มีอุปสรรคกันเยอะเนาะ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือมิตรภาพระหว่างกัน อันนี้คือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลย แปลว่าหลังจาก reunion มาเนี่ยไม่เจอกันน่าจะหลายปีเนาะ แก่ขึ้นหน้าเหี่ยวผมขาวแล้วนะ <laughs> แต่สุดท้ายทำไมครับ สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือความเป็นเพื่อนนะครับ มิตรภาพแปลว่าความเป็นเพื่อนเนาะ มันมาจากคำว่า friendship นะ มิตรก็คือ friend ภาพก็คือ ship เนี่ย friendship นะครับ แม้จะไม่ได้พบกันนาน แต่พอพบหน้ากันก็ต่อติด คุยเรื่องเดิมๆเมาส์กันสมัยเมาส์ลูกเมาส์หลานเมาส์อะไรกันว่างั้นเนาะ และมีความเป็นเพื่อนที่หยิบยื่นให้กันเหมือนเดิมนะครับคำว่าเช่นเดิมก็แปลว่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ทีนี้เรามาดูว่าประเด็นใดไม่ได้ใช้ความคิดของผู้เขียนในสิ่งในข้อนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ชีวิตคนย่อมต้องมีอุปสรรคจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเราต้องหาประโยคใดหรือข้อความตรงไหนที่มันสื่อถึงความหมายในแต่ละช้อยเนาะเห็นคำว่าอุปสรรคตรงนี้ไหมนะทุกคนก็มีอุปสรรคต่างๆไม่น้อยเลย ฉะนั้นพี่ว่าอันหนึ่งมีนะครับ ไปต่อนะ เวลาทำให้บางอย่างเปลี่ยนแปลง บางคนบอกเอ้ยไม่เห็นเปลี่ยนเลยมิตรภาพเขายังเหมือนเดิม แต่ไอ้คำว่าเปลี่ยนแปลงในที่นี้คืออะไรครับ สภาพร่างกายก็คือทำไมฮะ แก่ครับ หน้าเหี่ยวผมขาวนะครับ พุงพลุยแล้วตอนนี้นะ อายุมากขึ้นเนาะ ฉะนั้นจริงหรือไม่จริง เวลาทำให้บางอย่างมันเปลี่ยนแปลงก็คือจริงนะ มี ต่อมาฮะมิตรภาพไม่อาจถูกทำลายด้วยเวลาแปลว่าเวลาผ่านไปมิตรภาพยังคงเหมือนเดิมอันนี้พี่ไฮไลท์แล้วไว้สีเหลืองใช่ป่ะฉะนั้นเนี้ยมีแน่นอนเนาะอ่ะติ๊กถูกไปอีกนะครับเหลืออีกสองข้อใครอยากลองคิดว่าตอบข้อไหนก็เลือกไปเลยนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อไหนไม่ใช่ความคิดของผู้เขียนนะไม่ใช่ความคิดของผู้เขียนคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อข้อห้านะครับยากปะข้อสี่มีตรงไหนเขาบอกว่าเส้นทางชีวิตของคนย่อมแตกต่างกันนะอันนี้ชัดเจนเลยว่าบทความนี้เขาเน้นเรื่องความแตกต่างของชีวิตในกลุ่มเพื่อนเนาะบางคนทำไมครับสำเร็จมากบางคนสำเร็จน้อยบางคนล้มเหลวนะบางคนก็มีอุปสรรคต่างๆเยอะแยะนะครับฉะนั้นก็คือชีวิตคนมันแตกต่างกันเนาะส่วนข้อห้าความสำเร็จและล้มเหลวคือบทเรียนอันนี้กึ่งเป็นกึ่งกึ่งตัวหลอกนะเพราะความสำเร็จมีคำนี้อยู่ในบทความ ความล้มเหลวก็มีคำนี้อยู่ในบทความ แต่สิ่งที่ไม่มีก็คือคำว่าบทเรียน เขาไม่ได้บอกว่าเราต้องนำความสำเร็จหรือความล้มเหลวมาเรียนรู้มาเป็นบทเรียนที่จะก้าวต่อไปหรือพัฒนาตัวเองไม่เกี่ยวเลย เขาพูดถึงว่าชีวิตคนเรามีความแตกต่าง บางคนดี บางคนไม่ดี บางคนสำเร็จ บางคนล้มเหลว บางคนมีอุปสรรคแบบต่างๆ แบบนี้เนาะ เขาไม่ได้พูดต่อว่าเอาความสำเร็จหรือล้มเหลวนั้นมาใช้เป็นบทเรียน ฉะนั้น part สีชมพูที่พี่เขียนในในหน้าจอเนี่ยนะ คือสิ่งที่ไม่พบในบทความครับ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องข้อห้านะครับ เอาละมาต่อบทข้อที่สอง มาต่อข้อที่สองกันนะ ข้อใดไม่อาจอนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้อ่ะคำว่าอนุมานนะครับคืออะไรนะ เขียนไปว่าสรุปจากข้อมูลที่พบในบทความ การอนุมานก็คือเราไม่ได้เจอข้อความนี้ตรงๆนะครับ แต่เป็นการเดาหรือสันนิษฐาน หรือเป็นข้อสรุปจากข้อมูลที่เราได้มา เขาเรียกว่าสันนิษฐานอย่างมีเหตุมีผลนั่นเองคำว่าอนุมานเป็นการเดาชนิดหนึ่งแหละ แต่ไม่ใช่การเดาแบบเดามั่ว เดาหรือสันนิษฐานอย่างมีหลักการอย่างมีเหตุผล โอเคไหม เราต้องสรุปจากข้อมูลที่พบในบทความ อย่ามั่วนะ การอนุมานต้องไม่มั่ว ต้องมีหลักการและมีเหตุผล อ่ะ เรามาดูซิ หาหลักฐานว่าเราจะสรุปอย่างไร เทคนิคก็คืออ่านช้อยก่อน มันจะทำให้เราเห็นภาพรวมของบทความดีขึ้นเนาะ อ่านเร็วๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเด็กอ่านเลย อ่ะ พี่จะมาเริ่มบทความกันเลยครับ เขาบอกว่ากลุ่มแปรรูปปลาส้มบ้านห้วยบง พูดยากนิดนึงนะ ปลาส้มก็คือปลาที่มันมีรสเปรี้ยวๆอ่ะเนาะ เอาไว้ทำอาหารทอดอะไรก็ว่าไปนะ เขาบอกว่าผลิตปลาส้มที่มีรสอร่อยและสะอาด อร่อย สรุปว่าเขาชื่นชมนะ มันอร่อยแล้วก็สะอาด ปลาส่วนใหญ่เป็นปลาที่จับจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งชาวประมงในพื้นที่นำมาขายก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในพื้นที่นะเป็นบ้านๆไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมใหญ่โตเนาะ ปลาส้มบ้านห้วยบงผ่านการรับรองของอย.ด้วยอ่ะแสดงว่าสะอาดแบบมีมาตรฐานรองรับใช่ไหมครับ ปัจจุบันกลุ่มใส่เครื่องหมายไปยาน้อยแปลว่าอะไรกลุ่มนี้ก็คือย่อมาจากคำว่ากลุ่มแปรรูปปลาส้มบ้านห้วยบงนี่แหละนะครับสามารถผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นอีกหลายรายการแสดงว่าก่อนหน้านี้เขาผลิตไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ป่ะปัจจุบันมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็เช่นชื่อปลาส้มสายเดี่ยวตอนแรกพี่ก็ไม่แน่ใจว่าปลาส้มสายเดี่ยวคืออะไรไป search รูปดูมันก็เหมือนเป็นปลาส้มชนิดหนึ่งแล้วก็มีสายคาดอ่ะพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสายอะไรอะนะไป search รูปดูได้นะเพื่อความอินกับบทความเนาะ <laughs> ต่อมาคือส้มปลาตะเพียนแล้วก็ปลาซิวแก้วแดดเดียวนะสินค้าเหล่านี้เนี่ยจำหน่ายทั้งในและนอกพื้นที่ก็คือขายในชุมชนแล้วก็ขายส่งออกไปยังนอกชุมชนด้วยเนาะสร้างกำไรให้แก่ชุมชนถึงเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเยอะมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูก่อนอในช้อยนะครับว่าอันไหนไม่อาจอนุมานน้องวงคำว่าไม่ด้วยนะ ถ้าไหนเราอนุมานได้มีหลักฐานในการเดาในการสันนิษฐานจากบทความก็ตัดช้อยนั้นทิ้งโอเคป่ะดูช้อยหนึ่งกัน เขาบอกว่าคนในชุมชน สร้างรายได้ซึ่งกันและกัน คนในชุมชนต่างสร้างรายได้ซึ่งกันและกันอันนี้พี่พบหลักฐานสองจุดครับจุดแรกก็คือชาวประมงนำปลาในพื้นที่มาขายให้กับกลุ่มถูกไหมกลุ่มก็จะซื้อปลาที่เขาจับในพื้นที่ในเขื่อนอุบลรัตน์ เสร็จแล้วก็นำมาทำไมครับไอปลาส้มนี้แหละก็มาจำหน่ายในพื้นที่อยู่ดีคือมันวนเขาเรียกว่าอัดยายซื้อขนมยายอารมณ์นั้นนะวนอยู่ในในชุมชนนะครับก็เป็นการส่งเสริมอาชีพภายในชุมชนอันนี้ อนุมานได้ครับไปต่อนะข้อสองอนุมานได้ไหมปลาส้มบ้านห้วยบงเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานข้อนี้ค่อนข้างง่ายเพราะเราเห็นว่าอย.รองรับใช่ไหมเมื่อกี้ฉะนั้นข้อนี้ถูกแน่นอนนะครับ สาม ชุมชนได้พัฒนาสินค้าให้หลากหลายชนิดขึ้นอันนี้ก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยเพราะมีคำว่าผลิตเพิ่มขึ้น การผลิตเพิ่มขึ้นแสดงว่าผลตอบรับของผลิตภัณฑ์แรกมันต้องดีก็ค่อยผลิตแบบที่สองแบบที่สามเพื่อสร้างตัวเลือกให้กับผู้ผู้ซื้อนะลูกค้าก็จะได้มีตัวเลือกให้มาซื้อบ่อยๆเนาะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องตามสีส้มเลยนะครับก็คือพวกปลาส้มสายเดี่ยวส้มปลาตะเพียนแล้วก็ปลาซิวแก้วแดดเดียว ข้อสี่ครับสินค้า ของชุมชนสร้างรายได้ปีละนับล้านบาทอันนี้เขาบอกเฉลี่ยเดือนละแสนห้า นี่มันแอบมีคณิตด้วยนะ <laughs> ถูกไหม สิบสองคูณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เกินล้านไหมเกินอยู่แล้วนะเพราะว่าแค่ประมาณเจ็ดเดือนนี้ก็เป็นล้านแล้วนะเจ็ดเดือนก็เป็นล้านแล้วฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องก็เหลือข้อสุดท้ายที่เราอนุมานไม่ได้อ่ะเขาบอกว่าอะไร กลุ่มแปรรูปปลาส้มช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติ อันนี้ไม่น่าไม่น่าเพราะอะไรครับ มีการจับปลาในเขื่อน อันนี้ก็ดูจากขัดแย้งด้วยซ้ำเนาะ ก็มีการทำลายสัตว์ว่างั้นมันการจับปลามันไม่ใช่อนุรักษ์ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าการผลิตปลาส้มเนี่ยครับมันทำอย่างไร กระบวนการทำช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือว่าทำให้ทรัพยากรมันยังคงอยู่อย่างไร ไม่มีหลักฐาน จึงไม่สามารถอนุมานได้จากบทความนี้ คือกลุ่มปลาเนี่ยกลุ่มกลุ่มแปรรูปปลาเนี่ยครับเขาอาจจะอนุรักษ์ก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานปรากฏอยู่ในบทความ จึงไม่สามารถอนุมานได้ โอเคป่ะ ที่เหลืออนุมานได้หมดเลย ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ ห้า ครับผม ไปต่อกันที่ประเด็นโต้แย้งในข้อที่สามนะครับ อันนี้ในคลิปเก่าของ พาร์ทเชาวน์ไทยของ SmartMathPro เราเคยทำคลิปติวที่มีข้อสอบลักษณะโต้แย้งกันแล้วเนาะ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งดีกว่า โต้แย้งคืออะไรนะครับ โต้แย้งคือประเด็นหลักที่จะต้องมีสองฝ่ายแยกกัน ฝ่ายหนึ่งบอกเห็นด้วย ฝ่ายหนึ่งบอกไม่เห็นด้วย การโต้แย้งคือการเห็นต่างอย่างมีเหตุผล support จำไว้นะ เห็นต่างอย่างมีเหตุผล support ไม่ใช่มาทะเลาะกันโดยไม่มีเหตุผล โอเคไหม เราไม่ได้ใช้อารมณ์ เราใช้เหตุผลมาแย้งกันนะ ข้อนี้ต้องอ่านบทความก่อน เสร็จแล้วจับประเด็นให้ได้ว่าเขากำลังแย้งกันเรื่องอะไรอ่ะ เริ่มเลย เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย กยศ มีปัญหาเรื่องผู้กู้ยืมไม่ใช้เงินคืน พี่ว่าอันนี้คือปัญหาหลักของเขา คือกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา เสร็จแล้วพอเรียนจบไม่คืนเงินนะ ทำให้กองทุนเงินขาดแคลนเนาะ จึงการแก้ปัญหาของเขาทำอย่างไร เขาบอกว่ามีการคัดกรอง ผู้กู้ยืมให้เข้มงวดมากขึ้นนะ คือแปลว่าเราต้องดูว่าใครจะมายืมเงินเนี่ย เลือกให้ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบว่า เฮ้ย มันจะคืนเงินแล้วเปล่าวะ ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีแนวโน้มจะไม่คืน ก็ไม่ให้ยืมซะดีกว่า ประมาณนี้นะ แต่แนวทางหนึ่งที่เขาใช้คัดกรองคือกำหนดหลักเกณฑ์ผู้ให้กู้ยืมต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ อันนี้ถ้าให้พี่วิเคราะห์นะ การที่ผลการเรียนสูงไม่ได้แปลว่าเขาจะจะคืนเงินเข้าใจปะหมายถึงว่าการที่เราจะโกงเงินหรือไม่โกงเงินหรือมีความซื่อสัตย์ในการคืนเงินที่กู้มาหรือไม่อะมันไม่เกี่ยวกับผลการเรียนนะ พี่อาจจะเรียนไม่เก่งนะพี่ได้เกรด หนึ่งจุดสอง สมมตินะครับแต่ว่าพี่เป็นคนซื่อสัตย์นี่ยืมเงินมาพอเรียนจบพี่ก็คืนได้ ทีเนี้ยบางคนก็อาจจะมองว่าเกรดต่ำอาจจะเรียนไม่จบหรือเปล่านะก็น่าน่ากังขานิดหนึ่งน่ากังวลว่าเอ๊ะมันได้เหรอนะครับทีเนี้ยผู้เขียนบอกว่าเกณฑ์ดังกล่าวอ่าสีแดงเกณฑ์ดังกล่าวก็คือเกณฑ์เนี้ยเกณฑ์ไอ้ที่บอกว่าเกรดสองขึ้นเนี่ยนะทำให้เกิดผลกระทบหลายด้านเขากังวลเรื่องอะไรนะเขาบอกว่ามันจะมีเด็กที่ต้องเสียโอกาสนะ แปลว่าคนที่เขาเรียนไม่เก่งเขาไม่สามารถกู้เงินได้เลยเหรอจริงไหม ที่สำคัญเขาบอกว่ามันขัดกับเป้าหมายของกยศที่ว่าต้องช่วยเหลือเด็กยากจนไม่ได้ช่วยเหลือเด็กฉลาดเด็กเข้าใจปะ ไอเกรดสองขึ้นน่ะคือเขาเรียนเก่งเรียนเรียนดีหน่อยอ่ะแต่บางคนอ่ะเขาขาดแคลนโอกาสในการเรียนเขาเลยได้เกรดน้อยบางทีบ้านเขาไม่มีต้นทุนไม่มีทุนทรัพย์เนาะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นประเด็นที่เขากังวลนะครับสีแดงเนาะเด็กเสียโอกาสหนึ่งอย่างแล้วก็ทั้งทั้งที่เป้าหมายกยศคือต้องการช่วยเด็กยากจนนะและสุดท้ายประโยคไฮไลท์ประโยคที่เป็นตัวแปรสำคัญของการตอบคืออันนี้ครับ การกำหนดเกรดไม่ใช่ประเด็นที่จะแก้ปัญหาการไม่ใช้หนี้โอเคไหมซึ่งพี่ก็เห็นด้วยกับกับคนที่เขียน บทความข้อความตรงนี้นะครับอ่ะให้น้องเลือกเองข้อนี้พี่ไม่ต้อง ตีโจทย์ทีละช้อยทีละช้อยให้น้องแล้วพี่ว่าน้องจับประเด็นได้แล้วแล้วตอบเลยแล้วกันว่าตอบข้อไหนอ่ะให้เวลานะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สามครับผม ควรยกเลิกเกณฑ์กำหนดผลการเรียนเฉลี่ยสะสมในการกู้ยืมเงินกยศหรือไม่เนาะสรุปว่าตัวเขาว่าอยากยกเลิกแต่บางคนอาจจะอยากทำต่อเนาะบอกว่าเอ้ยเอาเกรดสูงๆหน่อยถึงจะให้ยืมกยศนะครับก็เป็นประเด็นที่กำลังโต้แย้งกันในข้อความต่อไปนี้นั่นเองนะครับ โอเคเป็นไงสามข้อผ่านไปสนุกไหม จำไว้ว่าข้อสอบลักษณะนี้ต้องฝึกเยอะๆนะหากยังไม่ฝึกบ่อยพอพี่ว่าความอยู่มือทักษะมันยังไม่เข้าที่นะครับคนที่จะเรียนต่อทางด้านกสพทคณะวิทย์สุขภาพลักษณะที่ต้องอ่านหนังสือมากๆเนี่ยนะการจับใจความได้เร็วการจับใจความได้ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราสามารถจะทำให้ เรียนจบเรียนไวแล้วก็เป็นบุคลากรคุณภาพในสายนี้ได้เนาะก็ติวจบกันไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมหวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับใครที่อยากเรียนเทคนิคเพิ่มเติมกับอาจารย์ขลุ่ยนะครับตอนนี้พี่มีเปิดคอร์สกับพี่ปั้น SmartMathPro แล้วนะถ้าสนใจลองสแกนดูรายละเอียดได้ที่ท้ายชีตเลยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะบ๊ายบาย
ติวจบกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ พี่รออ่านอยู่ และสำคัญมากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปติวดีๆนะ และถ้าเกิดยังไม่จุใจพอสามารถไปลงคอร์สออนไลน์กับพี่ปั้นได้ที่เว็บออนไลน์ ดอท SmartMathPro ดอท คอม และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย